ทุกคนพี่ๆหลายคนวันนี้มาให้กำลังใจแล้ว ผมก็ขอแรงใจจากพี่ๆทุกคนที่มาในวันนี้นะฮะเพราะตอนนี้รวยรินเหลือเกิน ถ้านึกไม่ออกนะฮะเมื่อวานนี้เจอกับขออนุญาตเล่านิดหนึ่งเจอพี่ๆ billionaire เจอพี่ๆ master ตอนบ่ายโมงนะ แล้วก็ไปราชบุรีเลยเพื่อไปทำภารกิจไปช่วยเพื่อนหาเสียงลงพื้นที่ถึงห้าทุ่มนอนเที่ยงคืนตื่นตีหนึ่งเพื่อมา warm แล้วก็วิ่งตั้งแต่ตีสามเสร็จสิบโมง แล้วก็มาถึงที่นี่นะวันนี้ครับที่ต้องตื่นมากินก็เพราะว่าร่างกายเราจะกินอาหารได้แค่โหลดได้แค่สี่สิบนาทีแล้วก็จะหายไป ถามว่าตอนนี้จะสลบไหมแต่สลบ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย แต่ต้องมา ไม่ไม่อยากจะบอกทุกครั้งที่มันหลับตาและก้าวขาไปตอนแดดแปดโมงเนี่ย มันต้องมาจริงๆมาเพราะว่ามันเป็นสถานการณ์ที่สำคัญ สำคัญเพราะว่ามันเริ่มต้นปีใหม่ สำคัญเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง สำคัญเพราะว่าอยากจะให้กำลังใจพี่ๆทุกคน สำคัญเพราะว่าอยากจะให้ความเชื่อมั่นกับพี่ๆทุกคน ที่ต้องให้กำลังใจเนี่ยเพราะว่าวันเนี้ย เอาคำว่า finisher หรือผู้ที่ไล่ล่าความฝันสำเร็จ จากการวิ่งเจ็ดชั่วโมงต่อเนื่องมาฝากพี่ๆทุกคนก็ขอให้พี่ๆทุกคนเป็น finisher เหมือนพวกเราในวันนี้นะครับ ไอ้สิ่งที่จะบอกก็คือว่า หลังจากมันทำสำเร็จแล้วเนี่ย มันจะบอกตัวเองได้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญ สำหรับตัวเราทุกคนที่อยู่ในวันนี้ มันจะบอกเราว่าเราจะทำสิ่งนั้นไปทำไม และกำลังจะบอกว่าทุกๆคน สามารถก้าวข้าม ข้อจำกัดในชีวิตเราได้ ถ้าเรามุ่งมั่นพอแล้วเราตั้งใจจะทำมันจริงๆแม้ว่าสถานการณ์เนี่ยมันอยากจะเลิก มันจะมีความกลัวเข้ามาเกี่ยวข้อง กลัวเสียหน้า กลัวไม่สำเร็จ กลัวเหมือนกับที่ผ่านมา แต่เชื่อนะครับว่าไอ้ความกลัวนั้นน่ะ มันก็เป็นส่วนดี เวลาที่เรา balance ความกลัวกับความมุ่งมั่นได้และหาจุดที่มันพอดีเนี่ย มันจะเป็นจุดสำเร็จของใครหลายๆคน เหมือนวันเนี้ย ที่ผมมาอยากให้ความมั่นใจพี่ๆหลายๆคน ที่ต้องมาเพราะว่าเป็นครอบครัว ไอ้คำว่าครอบครัวในแบบอินดีมในแบบเนี้ยมันคืออะไร ผมว่าพี่ๆทุกคนเนี่ย คือคนที่พิเศษ คนที่สำคัญ คนที่จะร่วมเราผลักดันไปข้างหน้า เพราะเวลาคนที่สำคัญในช่วงเวลาที่สำคัญเนี่ย มันก็จะเหลือกันอยู่ประมาณเนี้ย คนที่มีความมุ่งมั่นเหมือนกัน ไอ้วันที่สำเร็จ อินดีมสำเร็จมาตลอดสี่ปี มันก็มีคนหลายๆคนมีคนเข้ามามีคนเข้าออกอะไรก็แล้วแต่ แต่บางวันวันที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลง มองไปข้างๆแล้วมันเหลือใคร คนคนนั้นคือคนที่พิเศษสำหรับเราจริงๆก็ขอบคุณพี่ๆที่สองคนครับ และที่อยากจะบอกว่าพอเรามีกันและกันแล้วเนี่ย บางครั้งเนี่ยจิตใจมันอาจจะแกว่ง ผมเองพี่โจ้พี่ตรงและผู้บริหารทุกๆคนเนี่ยนั่นหมายความว่าเราก็ทำธุรกิจมาหลายๆอย่าง เจอคนที่สำเร็จหลายๆคน ไอ้วันที่มัน ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยใจมันต้องไม่แกว่ง แต่หลายๆคนอาจจะแกว่งรวมถึงตัวเราเองก็แกว่งด้วย แต่ว่าหลังจากดูที่พี่ยศบอกเมื่อสักครู่เนี่ยครับที่อยากให้ลองทำดูคือว่า lifeline ชีวิตเราเท่าไหร่ก็แล้วแต่สี่สิบเอามาหารสาม แล้วดูช่วงชีวิตอันที่มันดีสุดห้า แย่สุดห้ามันจะเรียกว่า lifeline lifeline เนี่ยมันจะมี pattern ของมัน เหมือนทุกๆบริษัทเหมือนทุกชีวิตบริษัทมันก็เป็นชีวิตแบบหนึ่งเหมือนกัน ถ้าเป็นเหรียญคริปโตมันเรียกว่า halving ถ้าเป็นบริษัทส่วนใหญ่เรียกว่า growth hacking ก่อนที่มันจะก้าวขึ้นไป สูงกว่าเดิมเนี่ย มันมักจะย่อเสมอ ซึ่งพวกเราเองก็มั่นใจว่าไอ้จุดที่ย่อลงไปเนี่ย มันกำลังจะเป็นจุดที่กระโดด แต่เราก็ถามว่า เราย่อเพราะว่าอะไร เพราะว่าเป้าหมายเรา เป้าหมายเราใหญ่กว่าเดิม แต่ที่ผ่านมาเรายังใช้กระบวนการแบบเดิม มันเป็นไปไม่ได้ แต่ครั้งเนี้ย เราได้เปลี่ยนแปลงปรับปรุงหลายๆอย่าง เพื่อพร้อมที่จะกระโดดไปพร้อมๆกับ คนที่สำคัญของเราทุกๆคน เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากให้ความมั่นใจทุกๆคนว่าในธุรกิจเนี่ย มันมีโอกาส ในทุกชีวิตมีโอกาสเสมอ และสำคัญที่สุดเลยคือว่าเหมือนคำขวัญวันเด็กเมื่อสักวานนี้ ว่าอะไรนะฮะ จำไม่ได้เหมือนกันรู้แต่ว่าเขาบอกว่ายุคนี้ รายได้ไม่พอใช่ไหมรายได้ทางเดียวไม่พอนะครับ ก็ขอให้อินดีมเป็นอีกรายได้หนึ่งของพวกเรา ก็ฟังฟังพี่ๆเขาบอกว่ารายได้หนึ่งล้าน ถามว่ายากไหม ก็คงยากแหละแต่เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ ถ้าเรื่องธุรกิจเนี่ยเหมือนที่พูดทุกครั้งก็คือว่า อาร์ โอ ไอ Return of Invest นั่นหมายความว่าจะมีรายได้หนึ่งล้าน มีสิบล้านคุณลงทุนเท่าไหร่ นี่ลงทุนหลักพันลงทุนหลักหมื่นมันเป็นไปได้ งั้นในทุกๆเดือนมันมีอีกคำหนึ่งก็คือว่า cash flow อยากจะมีรายได้หนึ่งล้าน ปกติต้องมีทุนอีกห้าล้าน แต่อินดีมต้องมีเท่าไหร่ครับ ครั้งแรกครั้งเดียว ทุกเดือนไม่ต้องใช้ ผมเองเปิดร้านข้าวต้มผมเองทำธุรกิจรายการทีวีมัชรูมอยากมีรายได้สิบล้าน ต้องใส่เงินลงไปก่อนหกสิบล้าน เพื่อที่จะเกิดสิ่งเหล่านี้ ก็หวังว่านี่จะเป็นโอกาสหนึ่งสำหรับพี่ๆทุกๆคนนะตอนต้นต้นปีใหม่แห่งนี้ขอให้ทุกคนมีชีวิตใหม่ บริษัทใหม่ที่ชื่อว่า Inter International ของคนสำคัญของพวกเราทุกๆคนณที่นี้ครับขอบคุณครับ